อันนี้คือเริ่มอ่านแล้ว อยาก
เฮ้ยมันยังไม่หล่อว่ะขอ
สวัสดีพร้อมกันนะ สวัสดีค่ะ
อ้าวนี่คือมึงอัดคลิปแล้ว
สวัสดีครับ
อ๋ออันนี้เริ่มแล้วเหรอ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีคร
สวัสดีคั
บ
ขอยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ช่อง
รับ Faye Bunnag ครับ
เย้ คือถามไปใน IG เมื่อนานมาแล้วนะคะ แต่ว่าไม่ได้ทำคลิปสักทีเพราะว่าไม่ได้เจอคนเลยนะคะ ตอนนี้ก็คือมีผู้ชายมาอยู่ในรถของคุณจำแล้วค่ะ เย้ โอเคก็เดี๋ยวจะถามคำถามที่แบบคุณผู้หญิงเนี่ยไม่กล้าถามผู้ชายนะคะ เดี๋ยวเราก็จะเป็นตัวแทนมาถามผู้ที่มีมันสมองทั้งสามคนนะคะ เอ้ยแนะนำตัวก่อนแนะนำตัวก่อน
สวัสดีครับชื่อจำครับ
โสดไหมคะ
ได้ครับเฮ้ยเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
ไอ้ยี่ตอบอย่างนั้นอะรอ
คิดก่อน สวัสดีครับชื่อจำครับ
โสดไหมคะ
สวัสดีครับ
นี่ ไอจีอยู่ตรงไหนคะชี้ นี่โอเค
ปิงปิงปิงนี่
กูตัด
นี่ปิงปิงปิง
อ่ะคนต่อไปค่ะคนต่อไป
ชื่อบรูคครับ
ครับ โสดไหมคะ
โสด
เออ
ไอจีอยู่ตรงนี้ครับ
ชื่อเจ็บครับ
โสดไหมคะ
โสดครับโสด
ไอจีอยู่ตรงไหนคะ
นี่ครับนี่
เนอะ
นี่ครับนี่
โอเคคำถามแรกเขาถามว่าชอบผู้หญิงหน้าสดหรือแต่งหน้ามากกว่ากันคะเป็นอะไรที่สับสนมากๆอยากรู้
ผมชอบหน้าสดครับ
เพราะ
มันได้เห็นใบหน้าจริงๆของผู้หญิง
พี่เจฟตอบดิพี่เจฟ
อย่าลงจิตช่วย
ชอบหน้าสดเหมือนกันครับเพราะว่าคิดว่าแบบผู้หญิงหน้าสดมันดูมีเสน่ห์กว่า
ยืนหน้า ทำไม โอ้ย ดีดีเอาแล้วถ้าสมมติว่า
ไอ้เหี้ยขำเหี้ยอะไรวะ
ไอ้เหี้ยตอบยังหล่อเลย
เอาที่เขามั่นใจดีกว่า
อันนี้ตอบดีสุดยอดสุดยอด bro
เอาที่เขามั่นใจดีกว่าเพราะว่าไม่รู้ว่าเขาจะมั่นใจในแบบ
คือผู้หญิงบางคน
ตามหน้างานอ่ะ
เขาแต่งหน้าเยอะแล้วเขามั่นใจเราก็โอเคไม่ติดใช่ไหม
ใช่
โอเคก็ตอบดีตอบดี อันนี้คำถามแรกนะครับคุณผู้ชมเขาบอกว่า
เหี้ย
โอเค
กูจะได้เป็นดาราแล้ว
อยากจะให้ผู้หญิงเนี่ยขอเป็นแฟนบ้างไหมเพราะส่วนใหญ่เนี่ยเห็นแต่ผู้ชายขอ
ส่วนตัวผมคิดว่าถ้าสมมติแบบอย่างผมเนี่ย
พวกมึงช่วยหยุดหัวเราะได้ปะ
ผมจะ เวลาผมจีบใครอะไรเงี้ยผมชอบคนที่แบบผมไปจีบมากกว่าที่เขามาชอบผมเพราะผมรู้สึกว่าแบบคนที่ผมไปจีบมันเป็นคนที่แบบผมชอบเขามากๆจริงๆอะไรเงี้ยแต่ว่าคนที่บางทีเขามาจีบผมอะเขาผมไม่ได้เลือกเขาอะไรอย่างงี้เข้าใจไหมเหมือนเขาเลือกผมแล้วผมแบบก็รู้สึกว่าแบบ
เข้าใจเข้าใจเข้าใจ
มันไม่ได้น่าตื่นเต้นขนาดนั้น
อ๋อก็คือรู้สึกว่าอยากแบบเป็นคนแบบไล่ล่าเองอย่างนี้อยากเป็นขอไม่แล้ว
แต่ว่าถ้าสมมติคนที่มาขอเป็นแฟนเป็นคนที่เราชอบมากจริงๆก็ได้ครับ
ถ้าสมมติว่าเราแบบคุยกันอยู่เงี้ยแล้วแบบนี่ขอเป็นแฟนได้ปะ
เอาตอนนี้เลยเหรอ
ได้ ไม่ถ้าสมมติคุยกันแล้วแบบ
โอเค
ชอบกันโอเคกันอะไรเงี้ยได้เลย
อ่า สมมติเป็นคนคุยกันอยู่นะเป็นคนคุยกันอยู่แล้วผู้หญิงแบบขอเราเป็นแฟนอ่ะ
มันอยู่ที่แบบว่าเราคุยแล้วเราแบบรู้สึกยังไงอ่ะคือถ้าเรารู้สึกดีแล้วเขามาขอก่อนมันก็โอเคอ่ะ
โอเคแล้วแต่คน
อยู่ที่ตอนมันอยู่ที่มันแล้วแต่คน
นึกออกนึกออก
ผมได้หมดครับขอแค่มีคนมาจีบครับ
ทำไมผู้ชายบางคนเนี่ยชอบปากเก่งชอบทำห้าวเวลาพวกมึงห้าวกันเดี๋ยวพวกมึงแบบมีความคิดว่าแบบทำไมวะ
ทำให้ผู้หญิงดู
จริงป่ะ จริงป่ะ
เอากลัวจริงๆอะทำเทพให้ผู้หญิงดูอะแล้วจะทำให้เพื่อนดูทำไม
อันนี้มึงพูดจริง
อ่ะไอ้บุ๊กเวลาแบบมึงทำแบบมึงทำห้าวในห้องอย่างเงี้ยมึงทำไปทำไมวะ
คือเวลามันอยู่กับเพื่อนมันก็แบบเล้ากันไปมาแบบอะไรเงี้ยมันก็แบบ
อืม
มันทำเอาสนุกเว้ย
มันทำมาสนุกอะมันไม่ได้
นึกออกนึกออก
เฮฮาเฮฮา
คิดอะไรอะ
พี่เจฟเคยไหมพี่เจฟ
ไม่รู้รู้สึกว่ามันเป็นตัวเองก็ทำอะไรในสิ่งที่ตัวเองชอบทำ
แล้วคือมันสนุกใช่ไหมเวลาห้าว
ได้สนุกอะไรอย่างเงี้ย
เออเข้าใจเข้าใจ
เหี้ยอะไร
เขาถามว่า booty or boobs
เฮ้ย
เฮ้ย
หนึ่งสองสาม
บุ๊บ
ปุ๊บ
โอ้ทำไม
เอ้ย
มัน
boobs มากกว่าฮะ
ก็
มันก็ไม่มีเหตุผลนะ
นึกออก
มันอาจจะดึงดูดมากกว่า
อ่า
แต่จริงๆผมชอบผู้หญิงที่ตาครับ
อีกูกำลังจะตอบ
อะไรวะ
ไอ้เหี้ย
มึงจะพูดทำไมกูก็จะได้หล่อๆแล้วเนี่ย
ถ้าอยากกอดเพื่อนผู้ชายเนี่ยผู้ชายจะคิดว่าแปลกๆไหม
ไม่ถ้าสนิทแล้วผู้ชายมันโอเค
ไม่
ก็เหมือนผู้ชายอยู่ดีไปกอดผู้หญิงถ้าไม่สนิทมันก็แปลกๆป่ะ
มันต้องดูที่ความสนิทค่ะ
เออแล้วแบบถ้าสองคนมันแบบชินกันแล้วมันก็ปกติไม่เป็นไร
โอเคโอเค
แต่ถ้าเกิดแบบเรายังไม่ค่อยซีกันแล้วเรากอดอะไรอย่างงี้มันก็ไม่ได้ใช่ไหมเฟย์
อืม อ่ะอย่างกูกับมึงเงี้ย
กอดได้ถ้าอยากกอด
โอเค
ไอ้ที่มันดูโรคจิตนะ
เขาบอกว่าเกมกับแฟนคุณพี่เลือกอะไรครับ
ถ้าตอนไม่มีแฟนผมก็เลือกเกมครับแต่ถ้า
แต่ถ้ามีแฟนเขาถามว่าแฟนกับเกมอะสมมติตอนนี้
ผมก็เลือกเกมอยู่ดี
พี่เจมเลือกอะไรคะ
เลือกแฟนครับเพราะว่าเป็นคนติดแฟนครับ
อุ้ยทำไมอะคะ
เย้ ดูโรคจิต
เสียงมันแบบหล่อเยอะ
อ่ะต่อมานะคะเขาบอกว่าถ้ามีวันว่างวันเดียวเนี่ยแล้วเพื่อนผู้ชายกับแฟนนัดพร้อมกันเราจะเลือก hang out กับใครในคืนนั้น ไอ้บุ๊ก
ๆกูคิดคำถามให้มันดูหล่อ
คงเพื่อนอ่ะก็แบบแฟนมันก็รู้ว่าแบบเป็นแฟนกันอยู่แล้วว่าเพื่อนมันแบบมันไม่ได้เจอกันแบบทุกวันไม่ได้คุยกันทุกวันตลอดเวลาเหมือนเวลาเราคุยกับแฟนอะไรเงี้ย
ก็ถ้าสมมติมันนานจริงๆที่ไม่ได้เจอทั้งแฟนอ่ะเพื่อนผมก็คงคิดว่าผมก็คงเลือกแฟนอะไรเงี้ยผมกลัวเขาน้อยใจอะไร
เพราะพี่เจฟติดแฟนไงใช่ป่ะแบบ
ใช่ กลัวเขาน้อยใจอะไรเงี้ยแล้วก็คิดว่าเขาก็คงอยากเจอเราด้วยเราก็อยากเจอเขาด้วยอะไรเงี้ย
boyfriend material มาก
เพื่อน
อ่ะคำถามต่อมานะคะเขาบอกว่าพวกรอยแตกตามร่างกายอะรู้สึกว่ามันแบบ matter ไหมสมมติเวลาผู้หญิงมีอะมึงรู้สึกว่าแบบมันไม่สวยป่ะตามร่างกายแบบอันนี้
อ๋อ ไม่กูก็คิดว่ามันเป็นอาจจะเป็นแบบเรื่องปกติที่ทุกคนมันต้องมีอะไรเงี้ยมันไม่ต้องอาย
เออเรื่องปกติอ่ะ
แต่ไม่ได้รู้สึกว่าแบบอิ๋วมึงใส่บิกิ
อะไรกัน
ไม่
นี่ได้ยังไงวะอะไรอย่างงี้ฮะ
เอาที่เขามั่นใจอะครับ
เฮ้ยมึงมั่นใจสองรอบเลย
ก็ค่อนข้างอันนี้เขาถามว่า you prefer a virgin or not virgin girlfriend
ผมได้ทั้งคู่ครับขอแค่เขารักเราครับ
จริงไหมจริงไหม
อ่ะจริงๆอ่ะถ้าเขาไม่ virgin แต่เขาคุยกับเราไปเรื่อยๆเราไม่นอกใจอะไรอย่างงี้ก็โอเคแล้ว
อืม
เชี่ยก็จริงนะก็จริงของมึง
เพราะโตไปมึงจะหาทุกคนมันก็ต้องไม่ virgin สักวันหนึ่งอะถ้ามึงโตไป
ไม่เชื่อมึง
โอ้จำพูดดีเว้ย
ฉลาดว่ะ ดีทุกคนคิดเหมือนกันป่ะคะ
ใช่ครับใช่ครับ
ครับคิดเหมือนกันครับ
โอเค
ดีครับดี
สิ่งที่น่ารักที่สุดเท่าที่แบบผู้หญิงคนหนึ่งจะทำให้ผู้ชายได้มึงคิดว่ามันคืออะไร
ก็ผู้หญิงคนนั้นก็แค่รักที่เราเป็นเราอะไรเงี้ยครับแล้วอยู่กับเราทุกวันแบบที่รักเราจริงๆแบบดูแลเราอย่างดี take care ดีๆอะไรเงี้ย
ไม่ได้อยากได้แบบอะไรพิเศษเช่นแบบว่าต้องทำอาหารให้ทุกเช้าอะไรอย่างเงี้ยหรอ
อ๋อผมไม่จำเป็นครับก็เอาที่เขาสะดวกแต่ว่าอย่างน้อยเขาแบบรักเราทุกวันก็พอแล้วก็อยู่กับเรามีความสุขที่อยู่กับเราทุกวันก็พอ
อืม
เหี้ยเด้อ
มันไม่ฟังดูเป็นคนข้างรักมาก
เป็นคนที่อบอุ่นในเนี้ย
ดูแลเอาใจใส่อะไรเงี้ย
แบบ caring อย่างงี้ฮะ
เออ
นั่นคือน่ารักที่สุดแล้วฮะ
คงงั้น
ชอบไหมเวลาผู้หญิงแบบ play hard to get เวลาผู้หญิงเล่นตัวเงี้ยชอบป่ะหรือรู้สึกว่าแบบมึงจะเล่นตัวเหี้ยอะไรตั้งนานอะไรเงี้ย
ก็ชอบแบบกลางๆครับเล่นตัวบ้างให้เรารู้สึกว่าเราตื่นเต้นที่จีบเขาแล้วก็แต่ก็ไม่เล่นตัวมากจนเกินไปทำให้เรารู้สึกว่าแบบ
เข้าใจ
เบื่อแล้วอะไรเงี้ยแต่เล่นกำลังดีแบบ
เข้าถึงยากอะไรเงี้ยเออมันต้องแบบแค่ช่วงแรกๆนิดนึงก็ได้อะขอเรียบเรียงมาพูดเลย
แต่อยากให้เขาเล่นตัวใช่ป่ะไม่อยากให้เขาแบบว่าง่ายๆแบบมา
เออ คือถ้าเกิดเขาแบบง่ายแบบมากเกินไปก็เขาก็อาจจะทำมีแบบคุยกับคนอื่นแบบได้หลายคนพร้อมกันอะไรเงี้ยแต่ถ้าเกิดเขาแบบมีอะไรนิดนึงก่อนเนี่ยมันก็เหมือน
อ๋อ challenge ดี
เออสแกนเขาไปนิดนึงก่อนอะไรเงี้ย
get
คือถ้ามันไม่มีอะไรเลยมันก็อาจจะแบบน่าเบื่อเบื่อเร็วอะไรเงี้ยป่ะ
อือ
แต่ถ้าแบบมันเล่นตัวนิดหน่อยอะไรเงี้ยอะไรเงี้ยมันก็แบบ
ก็เหมือนส่วนใหญ่ผู้ชายทุกคนก็ชอบแบบ challenge นิดนึงป่ะใช่ไหม
อืม
แน่นอนครับ
อืมแน่นอนครับแน่นอน
อะไรที่ได้มายากๆเราจะลืมมันยากครับ
ใช่ครับจริงจริง
เวลาพวกมึงแบบจะเท็กซ์ไปหาผู้หญิงคนหนึ่งอ่ะมึงถามเพื่อนก่อนป่ะ
ถาม
ถาม
เหรอ
แรกๆก็มีถาม
ถามถามถาม
แรกๆเออแบบไปไงต่อดีอะไรเงี้ย
ถามแบบเชื่อกูตอบอะไรกูถามอะไรมันดีบ้างงี้เหรอ จริงป่ะ
ผมก็คุยกับเพื่อนว่าเอ้ยคนนี้ดูโอเคหรือเปล่าอะไรเงี้ยไอ้เหี้ยมันดูเหี้ยว่ะ
แล้วเวลาพวกมึงจะพิมพ์อ่ะเวลามึงแบบเท็กซ์อ่ะแบบจะจีบเขาแล้วอ่ะมึงแบบให้เพื่อนดูป่ะ
แค่แรก
แรกๆแล้วโอเคชอบส่องผู้หญิงใน
แรกๆใช่แรก
IG ไหมถ้าแบบผู้หญิงที่เราชอบ
ๆชอบผมส่อง
ๆชอบ
IG TikTok อะไรผมส่องทุกวันอ่ะ
ผมส่อง ผมส่องเช้าเช้าเย็นนะครับ
ส่อง
ดูโรคจิตปะวะ
เออแล้ว
เช้าเย็นเฉพาะคนที่ชอบป่ะคะหรือว่าส่อง
เฉพาะคนที่ชอบครับ
อ่ะบุ๊กส่องป่ะ
สองแบบ
ส่องเฉพาะคนที่ชอบป่ะหรือว่าแบบผู้หญิงสวยก็ส่อง
ก็ถ้าแบบไม่มีคน
มึงส่องกูป่ะ
ไม่ต้อง
อุ้ยผมซูมดูเลย
ตูมดูอะไรอ่ะ
ดูวิวข้างหลังไงว่าที่ไหนอะไร
อ๋
มึง
เงี้ย
อ
ส่องกูเหรอ
บางทีอะ
คำถามสุดท้ายเขาถามว่า what's your biggest turn off
แปล
สมมุติว่าเราไปเดทกันอย่างเงี้ยแล้วแบบอะไรที่ทำให้รู้สึกว่าแบบไม่เอาแล้วอะสมมุตินะเขาเคี้ยวข้าวเสียงดังแล้วกูจะไม่ชอบอันนี้ของกูนึกออกใช่ปะรู้สึกว่าแบบ turn off
อืม
อันนี้แบบจริงหรือเล่น
อันนี้พูดจริงอันนี้พูดจริง
ถ้าเขาติดโทรศัพท์มากเกินไปแล้วแบบเดทแรกมันสำคัญมากเขามัวแต่เล่นโทรศัพท์อะไรอย่างเงี้ยแล้วแบบมีอะไรเด้งมาก็ดูเลยอะไรอย่างเงี้ยดูแบบสนใจเราน้อยอะไรอย่างเงี้ยครับ
นี่ก็เหมือนกันนะถ้าเขาแบบติดโทรศัพท์มากก็คงแบบอ่ะบุ๊ก
ผมไม่เคยมีเดทแล้วครับ
อ๋อ
ผม one night stand เท่านั้นนะน้องๆ
ไอ้เหี้ยต้องตัดเลยสัสแม่งไอ้บุ๊คกุศาห์กำลังดี
ดู
โอ้
เลยอะ
แบดดูแบดอย่างนี้ดูแบด
ยอะ
ดูเลวเลยอะ
ก็ไม่ชอบคนเคี้ยวข้าวเสียงดังครับ
มึงลอกกูปะเนี่ย
แล้วก็แบบ ไม่อันนี้พูดจริงแบบเวลาไอ้นี่กินข้าวเสียงดังกูจะหัวร้อนไหม
อ๋อ
เออจริงจริง
จะหัวร้อนเลย
get แบบมารยาทบนโต๊ะอาหารนี่ฮะ
เออแบบ
อ๋อผมก็
อะไรวะขำอะไรวะ
อะไรวะ
<laughs> กูขำตัวเองมันฮาดีวันมันต้องมาผมอาจจะแค่รู้สึกน้อยใจถ้าเขาดูไม่ enjoy อะไรกับเราอะไรเงี้ย
อ๋อ
เป็นคนขี้น้อยใจ
ไม่แค่รู้สึกแบบผิดนิดนึงอะไรเงี้ยแบบ
อ๋อ บอก
เราทำอะไรไม่ดีอะไรเงี้ยเออ
กูทำเขาเสียเวลาหรือเปล่าวะอะไรอย่างเงี้ยฮะ
ถ้าเขาแบบดูไม่ enjoy แต่แค่ไปเดทแรกแล้ว enjoy ผมก็มีความสุขที่สุดแล้วครับ
เอาอีกแล้ว
ปรบมือ ก็ได้เลยค่ะทุกคนก็หวังว่าจะตอบครบแบบบางอันไม่ได้ตอบไม่ได้ถามเพราะว่ามัน <laughs> ก็ต้องสแกนนิดนึงนะคะก็หวังว่าทุกคนจะชอบนะคะสำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบายค่ะทุกคนค่ะขอบคุณทุกคนค่ะบ๊ายบาย
ครับ
ครับ
ปิดกล้อง
อย่า
สวัสดี
ให้หน่อยปิดกล้อง
ลืมกดไลค์กด
ครับ
กด Subscribe
Subscribe กดกระดิ่งติ๊งติ๊งติ๊ง
กดแชร์
ฝาก IG กูด้วยฝาก
ด้วยนะครับ
กดแชร์ด้วยนะครับ
IG กูด้วยฝาก IG กูด้วย
อ๋อ
IG เฟ
Faye Bunnag ตรงนี้
บุญนาค
หน้าครับ
เลย
โอ้รูปนี่สุดยอดหนุ่มๆ
ฮะสุดยอดคือสวย
ไม่ถึงวิวสวยวิวสวยอ่ะ
สวยวิวแสงนี่โอ้โหสุดยอด
bye bye ค่ะ
บ๊ายบายครับสวัสดีครับ
ปิดก่อนนี่ จะให้มึง present ชุดกันคนละ
ไม่เอาอะอายอะเขินอะ
มัน
เขิน
เอ้ยเจะมึงนั่งหล่อแล้วนะมึงนั่งหล่อเลยนะ
เสร็จแล้วเสร็จแล้วพี่เจมไหมคะพี่เจม present ชุดหน่อยค่ะวันนี้
ครับ ก็ใส่เสื้อโปโลกางเกงสีดำครับแล้วก็รองเท้าสีขาวครับ ครับแค่นั้นนะ
มาในธีมอะไรคะวันนี้แบบมาใน look
ธ
ธีมีชิวๆอยู่บ้าน
มแบบชิวๆหน้าหนาวครับชิวๆหน้าหนาว
หน้าหนาว
ไม่เอาไม่เดี๋ยวกูถ่ายมึงกูเขินอ่ะว่าเดี๋ยวกูถ่ายให้มึงแทน
มา เอ้า
หนุ่มๆชอบไหม
ชอบครับ
น่ารักครับ ดูน่ารักครับ
จีบไหมคะ
จีบได้ปะล่ะ
จีบได้ไหม
หยอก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 
ชอบไหมคะ
น่าสนใจอยู่
พี่จำให้เต็ม10ไหมลุคนี้
กินใจเอาไป11เลย
นี่เอาละค่ะมาที่มึงบ้าง
เฮ้ย ไม่ได้กูเขินนะไม่เอาอะ ธีมเดินทะเลครับ
เดินทะเลต้องหล่อขนาดนี้เลยเหรอเนี่ย
ไม่เรื่องหล่อนี่มันเป็นเรื่องธรรมดาอยู่แล้ว
อ๋อโอเคโอเค
พี่ใส่ได้ไงวะ
เฮ้ยกูเขินน่ะ
พี่เซน
ใส่กระโปรง เพราะว่า
นี่ค่ะนี่ค่ะ
คือเจมี่เจมใส่ตามผมอะเอางี้ดีกว่า
โอ้